คือ สถานที่แคมปิ้งของเราในวันนี้ครับ เป็นไง นี่แหละ ไม่ยุบ แน่น โอเค ของพี่หลังนี้เลย เค ทู
ครับผม
อ่า เค ทู เหมือนกัน นี่ครับพี่เขากางไว้ให้แล้ว ของเราคืนนี้เป็นตัวเต็นท์กระโจมนะครับ ส่วนนั้นเป็นฟอร์เตส ของคิดแคมป์คนเดี๋ยวเราเอาของที่เราไม่ได้ใช้นะครับ เก็บไว้ในนี้ก่อน ตอนนี้ฝนมันหยุดแล้ว อ่ะ ใช่เขาเดินสายไฟมานะ นี่เป็นปลั๊กไฟแบบนี้นะครับ แล้วก็มีพัดลมให้เรา อ่า ส่วนปลั๊กเป็นปลั๊กกันน้ำนะทุกคน เขาเป็นสายแคมป์อยู่แล้วที่นี่ เคยมายังตรงเนี้ย
ยัง
ยังเหรอ
ครั้งแรก
โอ้โห
ขึ้นเคยขึ้นไปข้างบนแต่ว่าตรงนี้ยังยังไม่เคยไป
อ๋อ เป็นไงบรรยากาศ
บรรยากาศดี สักสักครั้งอะต้องมาแคมป์
นี่ ใช่ไหมเหมือนพี่เลยปีที่แล้วพี่มาพี่ไม่ได้แคมป์เลยมาแคมป์ปีนี้ นี่เลยครับทุกคน ปีที่แล้วก็เอา เอ ดี บี มา มากับพี่อ๋อมเนาะปีที่แล้วอะแต่เราไม่ได้นอนมาขับเล่นอย่างเดียว
คนเยอะมาก
เออแต่ตอนนั้นคนเยอะอันนี้นี่
แค่เนี้ย
เหมาเลย
หมู
คือคืนนี้เนี่ย ถ้าอยู่เนี่ยโอ้โหปาร์ตี้เลย
ไม่ได้นอนอะถ้าแก๊งนี้อยู่อะ
เออ
<laughs>
มีแค่พวกเราด้วยอ่ะ
แก๊งนี้อยู่ไม่ได้นอนอะ เดินหาปลาหาปูอยู่เนี่ยเนี่ย
อ่ะ โอเคครับเดี๋ยวเราเตรียมเดินทางต่อไป หมู่บ้านคีรีวงไปขับเล่นกันดีกว่าเพราะว่าบุ้มเห็นเนี่ยเห็นไหมทุกคน นั่นคือหมอกนะฝนเพิ่งหยุดไปนะครับ นี่แหละครับนครศรีธรรมราช ไปไปทุกคน ได้เวลาออกเดินทางต่อแล้ว โอ้ยอากาศโคตรดีครับยี่สิบเก้าองศา ผมโลกแคมป์ไซต์ ไหนเช็คขบวนตรงนี้ก่อนพร้อมยัง นั่นแน่ได้สติกเกอร์กันใหญ่เลยนะ แน่ เดี๋ยวรอแก๊งนี้ก่อน
นี่นี่ติดป้ายทะเบียนเลยพอดีเลย
นี่นะครับหมวกคู่หู <laughs> อ่ะไปครับเดินทางไปหมู่บ้านคีรีวงต่อแล้วเดี๋ยวเราค่อยแยกย้ายกันที่นู่นเนาะ
โอเค
อืมไปครับ
ผมนอนนี่แคท
อันนี้คือแบบมาแบบใหม่ๆเลยนะครับเอามาเจิมฝนนะครับนี่อันนี้ได้ล้างก่อนออกไหมพี่
ล้างก่อนออกมาหลายวันแล้วเหมือนกันนะผม
อืม อ๋อ
แต่ไม่เป็นไรอยู่ใต้ไฟอยู่กลัวฝน <laughs> ให้เลอะมั่ง
อ้าวนี่นะครับเฮ้ย ตามเลยตาม บี เอ็ม เลยตาม บี เอ็ม เลย โอเคไป เดินทางต่อครับเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที มาคีรีวงศ์รอบที่สองเราก็ไม่ได้รูปตรงสะพานนะครับเพราะว่า คนมันเยอะอะ แต่เดี๋ยวเราลองเลาะหามุมถ่ายรูปจุดอื่นดูนะครับ ตอนนั้นเรามาน้ำแห้งเนาะ ตอนนี้คือแบบดู น้ำเต็มเลย เฮ้ย เดี๋ยวให้ดูจุดถ่ายรูปของพวกเรา โอ้โห ทุกคนเอ้ย ได้ถอดกล่องลงกันซะมั่ง ถือดิ
ระวังนะพี่มันรถมันหนักอ่ะ ระวัง รถหนักเนี่ย
โอ้โหทุกคน โอ้โห แม่ คีรีวงศ์ เอาละอีตอนลงไม่เท่าไหร่หรอกอีตอนขึ้นนี่แหละ เงยดันกันขี้แตกตอนขึ้นน่ะดันเลยนะใครหาแล้วพาลงมา ขาขึ้นน่ะ
คนคนน้ำลง
เตรียมเลยขาขึ้นน่ะ
คนน้ำลง
เดี๋ยวครับบรรยากาศคีรีวงศ์ อยู่ดีๆไม่ว่าดีจะมายืนเหยียบน้ำกัน ช่วยหน่อย และนี่นะครับคือบรรยากาศที่หาเรื่องลงมาแต่เมื่อกี้เห็นชาวบ้านแบบ ใช้เส้นทางนี้ข้ามเป็นว่าเล่นเลยนะครับ ตอนที่บูมมาปีที่แล้วคือมันไม่มีน้ำไงพอไม่มีน้ำเราก็จะเห็นเป็นโขดหินอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของทางอะไรนะหมู่บ้านคีรีวงศ์นะครับมีน้ำก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์นะแต่ต้องบอกว่าตอนไม่มีน้ำอ่ะผมว่ามันเป็นจุดขายมากกว่านะครับเพราะว่าหินของเขาอ่ะมันลงไปเดินเหยียบแล้วมันถ่ายรูปได้สวยนะแต่น้ำแบบนี้คือแบบลงไม่ได้นะคนแม่งโคตรลึกเลยนะฝั่งเนี้ยเป็นเขื่อนนะนี่คือเขื่อนนะครับ แต่น้ำคือใส ใสจริงๆครับมานครศรีธรรมราชนี่คือเจอแต่น้ำใสนะแม้ ฝนจะตกพายุจะเข้า น้ำก็ยังคงใสอยู่นะครับ อันนี้ครับคือสะพานตรงนู้นเรามาปีนี้เป็นปีที่สองแล้วเราก็ไม่ได้รูปนะครับขอตรงนี้ก็ยังดีนะครับทุกคน นี่เลยเราก็เก็บเข้าข้างสะพานแบบนี้เลย เราคงไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ถ่ายรูปสะพานขาว ขอตรงนี้แล้วกันครับทุกคน นี่ครับได้เวลาแยกย้ายนะครับไว้เดี๋ยวมาลุยกันใหม่ เตรียมตัว กลับแยกย้ายเดินทางปลอดภัยพี่ อ้าวนี่นะครับ Forza เดินทางปลอดภัยนะครับไว้มาลุยกันใหม่
แล้วก็เจอกันใหม่ครับ
ครับ นี่ครับลงทุนเปลี่ยนยางมาเลยที่รถเรา
ก็เจอกันใหม่ครับ
โอเคครับเดินทางปลอดภัยครับ อันนี้ครับ พี ซี เอ็กซ์
ครับ
เดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัยไว้เจอกัน
ครับไว้เจอกันทริปหน้าครับ
อ่า
บ๊ายบายครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้
อ่า เจอกันพรุ่งนี้นะครับบอกให้นอนบอกให้นอนไปรับมานอนด้วยเลยไป เออไปขับไปรับมานอนด้วย
เอ้ยพรุ่งนี้ก็ได้นอนกันแล้ว
<laughs> เจอกันพรุ่งนี้พี่
ครับ
เดินทางปลอดภัยครับ ส่วนเรานะครับเราเป็นผู้อยู่พิชิต แคมป์ในคืนนี้นะครับไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะแต่ตอนนี้เราต้องไปหาของกินก่อนนะครับทั้งแคมป์เหมือนจะมีแค่เราสี่คนนะ
เหมาลานไง
คือ campsite แกจัดให้เราเลยนะครับงานนี้ อ่ะได้พิกัดที่กินไหมพี่
น่าจะกินแถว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 แคมป์อ่ะมันมีตลาดเห็นแวบๆอยู่
โอเคไปลองดูกันนะ ตอนนี้นะครับเราก็ได้แยกกับกลุ่มสุราษฎร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลือนี่ครับสมาชิก แค่นี้เลย เรานอนกันแค่นี้นะครับคืนนี้เดี๋ยวมาซื้อเสบียงก่อน นี่ อ่ะ นายมาเลือกเสบียงที่นี่นะครับก็ไม่รู้ว่าจะได้กินอะไรนะ ไป เข้าไปในตลาดกันครับ สวัสดีพี่ ไปคีรีวงศ์มาครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปน้ำตก อ้าวทุกคน เราจะมาสัมผัสน้ำจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับพรหมโลกแคมป์ไซต์ โหปีที่แล้วเราไม่ได้สัมผัสนะ ปีนี้แหละครับ เอ้ย โอ้โหเย็น โหเย็นครับทุกคนแล้วดูน้ำอย่างใสอ่ะ นี่คือฝนตกแล้วนะ เฮ้ย โหเย็นนะพี่ โอ้ครับเด็กๆเล่นกันสนุกสนานเลย feel เหมือนคีรีวงเนาะพี่เนาะ
เออ
ที่เราไปอ่ะ
ใช่ใช่ แต่นี้มันจะ ลงเล่นได้แบบชัวร์ๆคีรีวงเมื่อกี้น้ำลึกไปหน่อย
ลึกอันนั้นลึกเลย คีรีวงผมว่าเสน่ห์มันอยู่ตอนน้ำแห้ง
อ่า
เนาะมันจะเห็นเป็นโคลน
ใช่เป็นโขดแบบนี้เนาะ
อืมอืมโอ้ยมันเป็นทรายนะเนี่ย
ใช่
เป็นทรายนะทุกคนดูดิ ไม่แปลกใจทำไมน้ำถึงใสทริปนี้คือแบบเหนอะไปทั้งตัวเลยนะครับเราดูแขนไหม้เลยทุกคนเอ้ย เป็นไงพี่ทริปนี้
สนุก
ความรู้สึก เหนื่อยไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยนะ
สบายสบาย
อ่านี่นะครับ
สบาย
ดูบรรยากาศข้างบนครับนู่น ของบูมเป็นกระโจมของพี่เขาเป็น เค ทู Forte และนี่ครับเราจะ กินอาหารกันมุมนี้ เป็นไงบรรยากาศ โหยพรุ่งนี้จะเป็น feel ยังไงนะครับแต่ดูหมอกก้อนนี้นี่ตั้งแต่ฝนตกเลยนะพี่เนาะ
ใช่ใช่
ไม่หายนะทุกคน คือนานอ่ะ
ไหลไม่หมดอ่ะ ไหลไม่หมดอ่ะตอนมาคือมันสูงกว่านั้นอีกนะแต่ไหลไปไม่หมด
ใช่แต่ตอนตอนที่มันมาแรกๆสวยนะพี่เนาะมาแบบ
สวยสวย
โหก้อนเริ่มเลยทุกคนเอ้ย ดูดิ แม่มันน่าจะมีทางรถขึ้นเนาะ ถ้ามีทางรถขึ้น
มันไป สุดได้แค่น้ำตก
น้ำตก
ตันและลองดูในแมป
อ่าก็เดี๋ยวผมน้ำตกพรหมโลกใช่ไหมพี่
ใช่
นั่นแหละเป้าหมายของพวกเราในวันพรุ่งนี้นะครับแต่คืนนี้เราจะ พักผ่อนชิวๆที่นี่ก่อนขับรถมาพันโล เพื่อแค่เนี้ย แค่นี้เลย แค่นี้จริงๆนะครับ และตรงนี้นะครับคืออาหารที่เราไปแวะตลาดและเซเว่นนะครับแต่หารู้ไหมครับ
ที่นี่มีหมูกระทะ
เขามีหมูกระทะ
ที่เราอยากกินมาก
นู่น คือแบบ
แต่เราไม่สามารถ
ตั้งใจกะหมูกระทะเลยนะ
เรากลับลำไม่ทันแล้ว
แต่ตอนนั้นแบบ
จะซื้อมาเยอะเกินไป
เหมือนอะไรเข้าสิงก็ไม่รู้ครับแวะตลาดแล้วก็จัดชุดนี้มา
หิว
เรียบร้อยแล้วก็เห็นพี่เขาเดินถือหมูกระทะผ่านหน้าไปแบบนี้ทุกคน คือแบบ แม่งโคตร shot feel เลย โอเค
ด้วยข้าวเหนียวที่เยอะมากๆเนี่ย
โอเคเนี่ยครับอาหาร มื้อเย็นของเราที่พรหมโลก นี่อันนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำและห้องอาบน้ำ ของพรหมโลกนะครับ ดูอันนี้อะไรเนี่ยห้องเก็บของเปิดได้ไหมพี่
ไม่รู้เลย
อ๋อ เป็นห้องเก็บของเขาไม่ใช่เก็บของเรา นึกว่าแบบเอออาบน้ำแล้วเก็บของเรา
อ๋อ
<laughs> อ่ะพาไปชมนะครับ โอ้ยต้นโชคเก้าชั้นนะครับ สมบูรณ์ด้วย แม่ทุกคน ไม่ธรรมดานะครับ นี่ดูใครเป็นสายต้นไม้ โชคอย่างสวย อ่ะให้ชมห้องน้ำก่อน เผื่อใครสนใจ อ่า นี่นะครับ ห้องน้ำ แล้วห้องอาบน้ำอ่ะ งานงอกแล้ว มีห้องอาบน้ำนี่ พาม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 นี่ไงมีน้ำอุ่นนะครับ โอเคเรารอดตายนะครับทุกคน เดี๋ยวเราขอตัวอาบน้ำก่อนครับ ทุกคนครับทริปทริปนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นทริปที่บูมเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาและพักรักษาตัวราวๆสองเดือนแล้ว แต่ตัวแผลที่บูมผ่าตัดตรงคอมาตรงเนี้ย อ่า มันเกี่ยวกับระบบประสาทนะทำให้บูม ยกแขน ข้างซ้าย ได้แค่นี้ทุกคน บูมยก ไม่ได้แล้ว อ่า ตอนนั้นไปครอบแก้วเขาบอกว่าเป็นเกี่ยวกับเส้นประสาทอักเสบ อืม ก็หมอเขาก็บอกแหละหลังผ่าตัดไปบูมอาจจะต้องพักฟื้นสองเดือน แต่สองเดือนแล้วเนี่ยมันก็ไม่หายนะ แล้วทริปนี้ก็ลองเอา เอ ดี วี ขับมาจากจังหวัดพิจิตรมา พรหมโลกตรงเนี้ย พันโล วันนี้แล้วขับเล่นอีกรวมๆราวๆเกือบพันสามร้อยโลนะครับ ที่วิ่งเล่นกันเนี่ย ทำไปเล่นไป คือแบบ ฟีลลิ่งแบบ เออ มันเหนื่อยล้านะ แล้วเราก็คิดได้ว่า เฮ้ย มันมีตัว น้ำมันพราย
ใช่
ที่เราไปถ้ำน้ำบ่อผีโรยตัวกันในทริปนั้น และมีพี่ พี่วิเขาให้ตัวนี้มา
เขาเนี่ย
แล้วคุณนายมันก็ไปเล่นตัวโกคาร์ท
หลังเขียว
หลังก็เขียวเลย แล้วฉีดตัวนี้
แล้วก็หาย
หาย เดี๋ยวบูมก็อ่ะจะลองของพี่วินะครับ ลองต่อเลย ถ้ามันหายเราก็จะขอบอกต่อนะครับ แต่ฉีดแล้วมันรู้สึกดีขึ้นจริงๆ อันนี้ยอมรับ เนี่ยตัวน้ำมันพรายตัวนี้นะ อ่ะโอเค เดี๋ยวให้แม่บ้านฉีด ทุกคนสังเกตดิตรงเนี้ยคือแบบมันตึง
ตึง
ตึงไปหมดเลยนะเนี่ย ตึงแบบตึงจริงตึงจังเลยนะครับ ตัวเนี้ยฉีดถ้าแบบอยู่ในป่านะ มันข้อดีเลย ไล่แมลงไล่ยุง แต่ถ้าแบบเอามาขายกำหนงกำเนื้อก็ขายได้นะครับ
มันหอมเลย
คุณนายตอนนั้นกี่วันเห็นผลวะ ที่หลังเขียวอะ
สามวัน
สามสี่วันประมาณนั้น ส่วนตรงที่ไม่ได้ฉีดคือแบบ
ยังเขียวอยู่เลย
นานเลยนะ ตรงไหนที่ไม่ได้ฉีดอะ
เป็นอาทิตย์อะ
ตอนนั้นมาเจออีกจุดเนาะตรงขา
ตรงขา
ตอนนั้นคือแบบเหมือนคนด้านชาทุกคน คือแบบไม่รู้
มันเล่นไงมันก็มันเนาะ
เออ นั่นแหละครับ ก็ประมาณนี้นะ เนี่ยคือแบบ อยากหายมากๆ ใครมีวิธีแนะนำก็แนะนำบูมได้นะ ยกเว้นการฝังเข็มนะครับ ลองแล้ว ไม่รอดเลยครับ การฝังเข็ม ไม่ใช่ทาง มันไม่ใช่ทางของผมจริงๆ ไม่ใช่จริงๆครับ ใครมีวิธีอื่น วิตามินอะไร วิตามิน บี อ่า
บำรุงเนี่ย
บำรุง เกี่ยวกับเส้นประสาทเกี่ยวกับ อะไรต่างๆนะก็กินแล้วน้ำบำรุงก็กินแล้วมันก็ยังไม่หายคือแบบผมอยากกลับมายกไม้เซลฟี่ได้เหมือนเดิมมากๆเลยแต่ผมเนี่ย คือมันได้แค่เนี้ยทุกคนอ่ะโอเคเดี๋ยวเตรียม นอน
ใช่
เจอกันพรุ่งนี้เช้าไปลุยน้ำตกพรหมโลกกันครับ ตอนนี้นะครับก็ได้เวลาไปชมน้ำตกพรหมโลกแล้วนะครับทุกคนแต่ดู เมื่อคืน น้ำค้างลงแรงมากๆดูสภาพชิล ADV350 ดูมองอะไรไม่เห็นเลย อ่ะเดี๋ยวไปดู บี เอ็ม ครับพร้อมไหมพี่
พร้อมแล้ว
นี่เฮ้ยทำไมพี่เช็ดรถเหรอหรือว่า
เออ
แหม
<laughs>
ตกใจเลย
ตกใจว่ามันไม่เลอะใช่ไหม
ใช่ นี่นะครับไปให้พี่เขานำนะครับน้ำตกพรหมโลก
ได้ ครับผม
พวกเราเหมาลานนะครับ เหมาลานบริการตัวเอง <laughs> เปิดแล้วต้องปิดให้เขาด้วยนะตอนนี้เพราะเราเหมาเลยนะครับเมื่อคืนมีแค่พวกเรานอนนะ เจ้าของก็ไม่อยู่นะครับเจ้าของบอก เชิญตามสบายเลยครับ เอ้ยเอ้ยเรามาถึงแล้วเว้ย นี่คน นี่นะครับก็จะเป็นจุดจอดรถของน้ำตกพรหมโลกนะครับอุทยานแห่งชาติเขาหลวง นี่เลยทุกคน ผมจะบอกว่าท้องฟ้าสวยมาก ฟ้าหลังฝนนะเนาะพี่เนาะ
ใช่
โคตรสวยเลย
เหมือนไม่รู้ว่าใช่ใช่หมอกไออันเมื่อวานที่เรามาถึงป่ะเพิ่งข้ามเขาไปได้เองอ่ะ
อ๋อก่อนนั้นนะ
เออเพราะเมื่อวานมันข้ามไม่พ้นนาที
อืม ใช่ครับ แอบ ดูบรรยากาศทุกคนเอ้ย นี่คือแบบยังไม่ทันไปไหนเลยนะ ได้ feel แบบเนี้ย เนี่ยนครศรีธรรมราช ไง ไปเราต้องเดินเท้าขึ้นไปครับอุทยานแห่งชาติเขาหลวงระยะทางเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ โดนต้มปะเนี่ย เดินขาลากซะมั่ง
<laughs>
ไอ้ตรงนั้นก็เดิน
ข้างบน
ทุก
ได้
น่าจะสวย
คนคือ ชั้นหนึ่งอะนับก้าวได้เลย ใช้คำว่านับก้าวได้เลย ป้ายเมื่อกี้เนี้ยคือแบบเอาเล่นเราใจวิวเลยอะ ตอนแรกคิดว่าไกลนะครับแต่บอกเลยว่านับก้าวขึ้นมาได้เลยครับจะให้ชมบรรยากาศชั้นที่หนึ่งน้ำตกพรหมโลก นี่นะครับบรรยากาศดูความเขียวของนครศรีธรรมราชดิ ดูความใสของตัวน้ำนะครับ เฮ้ เป็นไง
สวยนะ
เป็นสไลเดอร์นะถ้าได้เล่นอ่ะ
<laughs>
ถ้าได้ขึ้นมายืนอยู่บนนั้นแล้วปล่อยตัวเองไหลลงมาทุกคนแม่งสไลเดอร์ที่ดีเลยนะครับ
เหมือนที่ไปไหนนะอีสานอ่ะ
ฮะ
เหมือนไปอีสานอ่ะ
มันไปอะไรนะบึงกาฬนะ
<laughs> เออ
เฮ้ยแต่อันนี้โหดกว่า
<laughs>
อันนี้ชันครับทุกคน
ไม่น่ารอด
ถ้าถ้าได้เล่นนะบอกเลย แม่งของจริงอันเนี้ย เออ แหม นี่ครับบรรยากาศของน้ำตกพรหมโลก นี่ชั้นที่หนึ่งนะ
หลงนะ
นี่ เส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับไป น้ำตกชั้นที่สอง เขาบอกสองร้อยเมตร
อ่ะในนี้ที่ขึ้นอย่างเดียว
แต่ที่มองอ่ะเมื่อกี้ห้าสิบเมตรแล้ว
นี่ไงน้ำที่มันไหลลงไปอ่ะ
อ่า มาเป็นท่อเลย ท่ออย่างใหญ่ ไม่แปลกทำไมน้ำตกแรง คือความอุดมอ่ะ อุดมสมบูรณ์ขนาดไหนอะ มอสขึ้นทุกก้อน ตอนนี้ครับเราก็เดินมาถึงชั้นที่สองแล้วนะครับชื่อน้ำตกหนานวังไม้ปักนะครับ โอ้โหเป็นไงพี่
เหนื่อย
<laughs>
บอกสองร้อย แค่ครึ่งเดียวเองขึ้น
นี่ ได้เดี๋ยวไปชมชั้นสองกันก่อน ป่าเขาเขียวมากทุกคน หุยตรงนี้เริ่มเริ่มว้าวแล้วครับชั้นสอง เริ่มว้าวแล้ว คือแบบว้าวยังไงรู้ไหมว้าวตรงนี้ผมไปยืนถ่ายรูปได้ <laughs> นี่โอ้โห นี่แหละป่านครศรีธรรมราชทุกคน ดู ดูดิ <laughs> นี่นะพี่บอกหายเหนื่อยเลย
ใช่
<laughs> อ่ะ โอ้โห
มันมีกว้างไปอีก
ใช่ คือเป็นผาที่กว้างมากๆนะครับ เป็นผากว้างเลยทุกคน
ต้องเดินไปนู้นแล้วก็ไป ต้องไปชั้นที่สามไม่ใกล้เราเนี่ย
ใช่ นี่เลยทุกคน เห็นไหม นี่นะครับ นี่เป็นชั้นที่สอง นี่ ชั้นสามอีกร้อยเมตร
ยังไม่กี่ชั้นอ่ะ ก็บอกแล้วว่าตรงนี้
ทุกคน คือแบบว่า ชั้นสาม
เนาะ ตกใจนิดหน่อย
คว้ากล้องถ่ายไม่ทันเลยอะ
ป้ายที่นี่ไม่โกงนะ ไม่โกง
ป้ายเออใช่อุทยานแห่งชาติเขาหลวงบอกเลยป้ายไม่โกงนะครับ ปกติเราจะแบบร้อยเมตรโอ้ยเมื่อไหร่จะถึงเมื่อไหร่จะถึงอันนี้นะครับ ถึงจริงๆนะทุกคนเผลอไม่ถึงร้อยเมตรด้วยเนี่ย
จริงๆเดินข้ามมาก็ถึง
มันคือหัวน้ำตกนะทุกคน
เมื่อกี้เราถ่ายรูปกันตรงนี้
หัวเมื่อกี้เนี่ยที่เราลงไปอ่ะเดี๋ยวบูมพาพาขึ้นไปดูว่ามันคือ feel ไหนอันนี้แหละชั้นสาม หนานวังหัวบัวเมื่อกี้อะไรนะ วังไม้ปัก ผมขอดูแป๊บนึงมันคือทางที่เราจะเลือกขึ้นมาเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่
นั่นไงทุกคน ความบันเทิง นี่เลย เมื่อกี้เราอยู่ ตรงนี้ <laughs> เมื่อกี้เราอยู่ตรงนี้ แล้วเขาบอกตรงนี้คือชั้นสาม
อ่าฮะ
อ่าก็คือหัวน้ำตกนะครับ
ชั้นชั้นสี่น่าจะตรงนั้น
อ่า
เออ
ต่อไปก็คือ
ที่เราเห็น
ไฮไลท์และ ไฮไลท์ของเราอีกสองร้อยเมตรนะครับ ตอนแรกคือแบบ จะไม่ยอมมานะครับตอนแรก
นึกว่ามันหลอกไงนึกว่าเขาหลอก
<laughs>
เคยเจอแต่ของหลอกไง
อันนี้คือแบบ ของจริงครับ <laughs> คือแบบ ปิดกล้องปุ๊บผมเจอชั้นสามเลย ตกใจเลยครับ
ไปไหน
โคตรคุ้มเลยที่นครศรีมีทั้งทะเลมีทั้งภูเขามีทั้งน้ำตก
เอ้าคุณคุณข้างบน
ครบนั่นแหละนครศรีนะนี่นะครับน้ำตกชั้นที่สี่ หนานวังอ้ายเล นี่ไงทางลง อ่าซึ่งไปต่อไปไหนไม่รู้นะครับเราจะไม่ออกนอกเส้นทาง เป็นไงพี่
แล้ว
เหนื่อยอีกแล้ว
<laughs> ไป
อืม
ต้องบอกเลยว่าเส้นทางเส้นนี้นะ ลำบากแค่ตอนขาขึ้น เพราะว่าตอนขึ้นมาตอนแรกๆอ่ะ มันชัน ขอดูหน่อยสิ
อยู่ไม่ไกลเลย
ใช่ เดินน้ำตกไม่ถึงกิโลเลย
<laughs>
ใช่
อ๋อ
ใช่แล้วตก
ข้างหน้าเรานี่ก็จะเป็นไฮไลท์แล้วนะ ที่เขาบอกว่าน้ำตกพรหมโลกอ่ะ ก็คือทั้งหมดนี้นี่แหละ ระวังนะ ระวังลื่นนะ
โอ้ เรานี้แบบ
อ่ะ นี่ไงอันนี้สี่ โอ้ดูดิบรรยากาศชั้นที่สี่ น้ำเขาใสมาก เห็นไหม ได้เดี๋ยวหามุมถ่ายรูปชิคๆเล่นกันดีกว่า เสน่ห์ของนครศรีธรรมราชผมว่าแม่งคือก้อนหินพวกนี้แหละ เอาจริงๆนะ ไปตรงไหนก็เจอแบบ feel ก้อนหิน อยู่ในธารธารน้ำ แล้วก็น้ำของเขาอ่ะมันจะใสๆแบบเนี้ย แต่ที่นี่มันเป็นน้ำวนนะทุกคน เขาห้ามลงเล่นเลยนะครับ นี่ บรรยากาศชั้นสี่ที่เราเดินขึ้นมา ชอบชั้นไหนมากที่สุด ชั้นสองใช่ไหมอ่านี่นะทุกคนใครจะมาผมว่าชั้นสองอ่ะมันได้ feel ที่แบบน้ำตกผาสูง เออส่วนชั้นสี่ผมว่า มันเป็นชั้นที่อาจจะไว้เล่นน้ำหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะแต่เขาบอกว่าห้ามเล่น แต่ถ้าจากจากที่ผมมองอ่ะ มันก็นิ่งอยู่นะ แต่น้ำนิ่งก็มีความน่ากลัวเนาะ ก็ตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่นะครับอย่าลงเล่นนะครับ อ่าตอนนี้นะครับเราก็ลงมาถึงข้างล่างนะครับเตรียมตัวกลับไป แคมป์ไซต์เพื่อ เก็บของแล้วก็อาบนงอาบน้ำเตรียมตัวเดินทางต่อ ต้องบอกเลยว่า นครศรีธรรมราช อากาศโคตรดี
ใช่
ยอมรับเลยอากาศโคตรดี ทะเลก็มี น้ำตกก็มี ภูเขาก็มีพวกแคมป์ก็มีถ้าแบบสายสายหรูก็มีนะหรูแบบหรูแบบหรูจ๋าเลยด้วยนครศรีธรรมราชอะ เงินต้องถึงเลยแหละ ถ้าแบบใครเป็นสายหรูเนี่ยแบบมีนะครับ ครบนะทุกคนถือว่าครบนะการเที่ยวนครศรีธรรมราชแล้วช่วงนี้เดือน ประมาณเดือนอะไรเนี่ยตอนเนี้ยเดือนละ
พฤษภา
พฤษภาพฤษภาแต่ดูความเขียวดิ มันยังไม่ใช่ไฮของเขานะ นี่ขนาดยังไม่ไฮนะทุกคน ถ้าไฮนี่บอกเลย ปังปังโอเวอร์อ่ะโอเคเดี๋ยวเราเตรียมเดินทาง กลับไปพรหมโลกแคมป์ไซต์กันครับ เดี๋ยวทำการ เก็บของ เดี๋ยวค่อยเดินทางต่อ <laughs> ขอขอบคุณพี่เจ้าของนะครับ ที่ให้พวกเรามาอาศัยในวันนี้ <laughs> ทุกคนครับเดี๋ยวเรามาลองดูตัวน้ำมันเครื่อง Street นะวิ่งมาราวๆเกือบ สองพัน กิโลเมตรแล้วแหละมาลองดูว่าสภาพของเขา จะเป็นอย่างไรนะครับนี่เราเอาตัววัดมา นี่นะครับ เห็นไหมอ่ะลองดูกันตัวสติกขวดขาว ว่าขี้เหร่หรือไม่นะครับ ก็ยังไม่หายนะ ตอนนี้วิ่งมาราวๆเกือบ สองพัน กิโลแล้วครับ ยังไม่หายนะครับ เห็นไหม อ่า ก็เป็นตัว สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ Street ตัวขวดขาว แล้วก็มีผสมมอสทูเข้าไปอีก ยี่สิบ มิลลิลิตร นะครับ การใช้งานบอกเลยว่า บูมใช้รอบมา แปดพัน รอบนะครับ ทริปนี้บูมล็อกรอบไว้ประมาณ แปดพัน รอบ ก็คือไม่ได้แบบเต็มที่เหมือนตัวใช้ตัวเลสนะ นี่ แต่ torque เทิร์กก็ไม่ขี้เหร่นะครับ กับราคาที่ลดลงไปครึ่งต่อครึ่งนะทุกคน วิ่งมา ตก จะเรียกยังไงอ่ะ พิจิตรมา นครศรีธรรมราช test หนึ่งพันสองร้อย โล แบกของเต็มกำลังนะครับ ตอนนี้ยางยังไม่รั่วนะ เป็นไง แบตแลก นี่หลักฐาน อยู่นครศรีนะครับ ยังเอาอยู่ ยังเอาอยู่ แล้วก็โดนแทงอยู่นี่อีกรูนึง เห็นไหม ยังเอาอยู่นะครับ แบตแลก แบตแลก เอส ซี และนี่นะครับ คือการเดินทางที่เรามาเที่ยวนครศรีธรรมราชครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าคุ้มค่าและมันมากๆ อันนี้ต้องบอกเลยนะว่าบูม ไม่ได้ plan นะครับ ไม่ได้ plan อะไรเลย ตั้งใจมาขับรถเล่น แบบ test สภาพร่างกายตัวเองนะครับ ที่แขนยกได้แค่นี้ ระยะทางตอนนี้เราวิ่งไปแล้ว หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรนะครับ ขากลับก็อีกจะ เป็นพันอะทริปนี้น่าจะมี สองพัน บวกๆเลยนะครับ ก็สมาชิกแค่นี้ แต่เดี๋ยวบูมขออนุญาตปิดคลิปลงตัวนี้ก่อน เพราะว่า อี พี ต่อไปอ่ะ เราไม่ได้อยู่นครศรีธรรมราชแล้ว เราจะเดินทางกันไปต่อ แต่จะไปไหน ไว้เจอกันใหม่ อี พี ต่อไปครับ